The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกนำไปพี่น้องทั้งหมดสิบสองคน ลูกเป็นคนที่สิบค่ะ พองลูกตั้งแต่มีลูกคนแรกเป็นต้นมา ก็ไม่ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวแต่อย่างใด ออกจากบ้านไปดื่มเหล้าและเล่นการพนันสองสามวันจะกลับมาบ้านครั้งหนึ่ง ทำอย่างนี้เป็นอาจิน แม่ก็ไม่ว่าอะไร ก้มหน้าก้มตาทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแทนพ่อมาโดยตลอด ขณะลูกอายุได้เจ็ดขวบพ่อก็ล้มป่วยเป็นวัณโรค แล้วก็จากพวกเราไป แม่ของลูกปกติของแม่น่ะจะออกจากบ้านแต่เช้า เพื่อไปทำไร่ ตกเย็นก็จะหาผักมาขาย นำอาหารเย็นมาให้ลูกๆแต่กว่าจะถึงบ้านก็ค่ำมืด ทำให้ลูกพี่สาวและน้องอีกสองคนซึ่งยังเล็กอยู่ ส่วนพี่คนอื่นๆต่างก็โตแยกย้ายกันไปมีครอบครัว ทุกเย็นเราทั้งสี่ต้องหิ้วท้อง รอแม่เพราะยังเล็กอยู่เนี่ย หิ้วจนท้องไส้กิ่ว อยู่ที่บ้าน เอวดีทีเดียวเลย สิ่งที่พวกเรามักจะใช้ประทังความหิวไปวันๆก็คือ กล้วยน้ำ ผักกระถินริมรั้ว จิ้มกับน้ำพริกเปล่าๆแย่งกันกินด้วยความหิว อีกอย่างที่พวกเราพากันไปเก็บกินเป็นประจำคือ คือก้อนดินที่อยู่รอบๆบ้าน บั้นปลายชีวิตของแม่เมื่อลูกๆต่างก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัว แม่จึงอยู่ที่บ้านเพียงลำพัง ถ้าไม่ชอบไปอยู่กับลูกคนไหน บอกว่ารำคาญลูกหลาน ลูกๆก็ไม่มีใครมาเอาใจใส่ดูแลแม่เท่าที่ควร อืม ช่วงทางชีวิตได้มีพี่สาวคนที่หกซึ่งเลิกกับสามี แล้วกลับไปอยู่บ้านกับแม่ แต่ก็ทะเลาะกับแม่ประจำจนกระทั่งแม่อายุได้แปดสิบห้าปี ได้นอนเป็นลมอยู่ในบ้านบ่อยๆเป็นลมอยู่เป็นประจำนานเป็นปี แล้วก็เสียชีวิตลงโดยที่พี่สาวที่อยู่ด้วยก็ไม่สนใจดูแลแม่เลย เฮ้อ ตัวลูกเองทั้งที่มีโอกาสเรียนหนังสือ โดยวิบากกรรมนะจ๊ะ แต่ก็ถูกเพื่อนแกล้ง จนไม่กล้าเข้าเรียน ทำให้ลูกไม่รู้หนังสือเลย พออายุได้สิบห้าปี วันหนึ่งพี่ชายก็พาเพื่อนมาเที่ยวที่บ้าน ซึ่งครอบครัวลูกก็ไม่เคยรู้จักเขามาก่อน บ้านเขาอยู่จังหวัดลพบุรี เขาได้เอ่ยปากชวนลูกไปเที่ยวที่บ้านเขา แล้วบอกกับลูกว่าไปแป๊บเดียว ลูกก็เชื่อค่ะ คิดว่าจากโคราชบ้านลูกไปจังหวัดลพบุรีคงแป๊บเดียว ไม่ได้ศึกษาเนี่ย ประกอบกับเคยอยู่แต่ในป่ามาตลอด ก็อยากจะเห็นในเมืองบ้าง ลูกจึงตกลงตามเข้าไปโดยไม่ได้บอกคนในครอบครัวเลย ก่อนไปลูกก็ได้ตั้งหม้อข้าวทิ้งไว้ กะว่ากลับมาข้าวก็คงจะสุกพอดีแล้วก็ กะว่า จะแวะซื้อปลาทูมาทำกับข้าวด้วย แต่มันก็ไม่เป็นดังที่คิดสิคะ เพราะกว่าเขาจะพาลูกไปถึงบ้านก็ใช้เวลาครึ่งวัน โอ้ลูกก็เลยได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาที่จังหวัดลพบุรี อยู่กันได้หนึ่งปีก็มีหญิงแปลกหน้าคนหนึ่งมาตีสนิท ดูวิบากกรรมนะจ๊ะ ชวนลูกให้ไปซื้อของที่กรุงเทพมาขาย บอกว่าได้กำไรดีลูกก็เชื่อค่ะ เพราะมีความซื่อเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ลูกจึงตามหญิงคนนั้นไปโดยไม่บอกใคร เลยถูกเขาหลอกไปขายซ่องแถวแถวรังสิต ถูกขังอยู่ประมาณเดือนกว่าๆจนขาข้างหนึ่งเกิดอาการชาไม่มีความรู้สึก ทำร้ายกว่านั้นยังถูกผู้คุมข่มขืน และถูกบังคับไปขายบริการให้กับลูกค้าอยู่หลายราย ฝ่ายสามีก็ไม่ได้ติดตามไปช่วยเหลือค่ะ เพราะถูกทางญาติห้ามเอาไว้ พี่เขยของลูกได้เป็นผู้วางแผนกับตำรวจบุกเข้าช่วยเหลือจนรอดออกมาได้ พอกลับมาสามีก็มารับลูกไปอยู่ด้วยเหมือนเดิม โดยไม่รังเกียจแต่อย่างใด นี่ยังโชคดีที่เจอสามีอย่างนี้นะ เรามีลูกด้วยกันห้าคน โดยจำนวนห้าคนนั้นได้เสียชีวิตไปละสองคน แล้วก็พิการหนึ่งคน มีประวัติย่อๆดังนี้ค่ะ ลูกชายคนโตตอนมีชีวิตอยู่เราเป็นคนเจ้าชู้ ชอบดื่มเหล้าเบียร์ นอกจากนั้นยังสูบบุหรี่กัญชา เขาป่วยเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ เป็นอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือน วันหนึ่งเขาเกิดอาการเหนื่อยมากจึงขับรถไปหาหมอเองที่โรงพยาบาล หมอก็ไม่ได้ซักถามประวัติของคนไข้ก่อน ได้ฉีดยาทันทีสองเข็ม พอฉีดเสร็จดูอาการก็ดีขึ้น แต่พอผ่านไปประมาณสิบนาที เขาก็เกิดอาการช็อกลิ้นจุกปาก แล้วก็เสียชีวิตลงขณะอายุได้ยี่สิบเก้าปี ลูกชายคนที่สี่ของลูกตั้งแต่เกิดก็มีปลายเท้าทั้งสองข้างงองุ้มเข้าหาฝ่าเท้า ตอนอายุได้สองสามเดือนหมอได้ทำการดัด แล้วใช้ปูนปลาสเตอร์โบกหุ้มเอาไว้ เขาเจ็บปวดมากร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน ทนอยู่จนเจ็ดวัน ลูกสงสารมากเลยแกะออกแล้วก็ไม่พาไปรักษาอีก จนกระทั่งปัจจุบันนี้เขาเป็นหนุ่มแล้ว เวลาเดินต้องใช้หลังเท้าเดิน ตอนก่อนที่ลูกจะมาเจอหมู่คณะได้มีคนมาชวนให้ลูกไปนับถือลัทธิหนึ่งอยู่สิบกว่าปี เขาบอกว่าเป็นศาสนาพุทธนิกายมหายาน มีความเชื่อและศรัทธาในในพระศรีอริยเมตไตรมาก แต่ก็ไม่มีพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญ ลูกก็ได้สมัคร เป็นศิษย์ เขาได้มอบเหรียญกลมๆสีทองเหรียญหนึ่ง ให้นำมาคล้องที่คอเชื่อกันว่า คนที่มีเหรียญนี้เท่านั้น จึงจะสามารถรับพลังอำนาจที่เรียกว่าแสงทิพย์จากพระศรีอริยเมตไตรได้ วิธีขอพลังแสงทิพย์จะยกมือข้างใดข้างหนึ่งขึ้น แล้วท่องคำว่า ขอพลังอำนาจจากพระศรีอริยเมตไตรและท่าน ผู้นำของลัทธิ ผ่านฝ่ามือของข้าพเจ้า ไปยังบุคคลเบื้องหน้าดีเถิด แต่ในนั้นก็จะเกิดเป็นความรู้สึกเหมือนมีพลังวูบวาบ ผ่านลำแขนข้างที่ยกขึ้นไปยังฝ่ามือ บางครั้งก็รู้สึกวูบวูบวาบที่อุ้งมือ และลูกก็รู้สึกเช่นนั้นจริงๆค่ะ ทำให้ลูกสงสัยว่าพลังอำนาจนี้มาจากไหน ผู้ที่นับถือลัทธินี้จะตระเวนไปรักษาคนเจ็บป่วยหรือพิการ ตามที่ต่างๆ เพราะถือว่าเป็นการแสวงบุญ เวลาหมู่คณะไปรักษาคนที่ไหน ญาติของคนที่ป่วยมักจะถูกผีเข้าสิง ผีที่เข้าสิงนั้นก็จะรายงานตัวว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน ตายด้วยสาเหตุอะไร จากนั้นก็บอกกับญาติของคนป่วยว่า อยากให้นับถือลัทธินี้กันมากๆผีที่เข้าสิงบอก เขาสามารถช่วยวิญญาณเขาและวิญญาณอื่นๆในพ้นโทษได้ และเมื่อไปสืบดูที่มาของผีที่มาเข้าสิงก็พบว่า เป็นคนในหมู่บ้านในบริเวณนั้นที่ตายไปแล้วถูกต้อง ตรงตามที่วิญญาณที่มาเข้าสิงบอกทุกประการ เรามีความฝันสองครั้งซึ่งทำให้ลูกสงสัยมากค่ะ ครั้งแรก ลูกฝันตัวเองขึ้นไปบนสวรรค์ไม่สูงมาก มองลงมาก็เห็นเหมือนโลกมนุษย์ ในฝันนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดกับลูกว่าเดี๋ยวท่านท้าวเวสสุวรรณจะมา สักพักลูกก็ได้ยินเสียง ท่านเดินมา จากนั้นลูกก็ได้ยินท่านเรียกหาบัญชี ที่มีชื่อนามสกุลของลูกนี่ในฝันนะจ๊ะ ลูกได้ยินก็สะดุ้ง ท่านบอกกับลูกว่าจะมีอายุขัยแค่ห้าสิบปีนะ จากนั้นลูกก็สะดุ้งตื่น ตอนที่ฝันอายุสี่สิบแปดปีค่ะ ลูกจึงขวนขวายทำบุญมาตลอด เอ๊ะอย่างนี้ตั้งให้ท้าวเวสสุวรรณไปเข้าฝันเรื่อยๆปัจจุบันอายุของลูกผ่านไปได้ห้าสิบสามปีแล้วค่ะ แต่มีอีกครั้งหนึ่งลูกฝันว่า มีคนนำปากกาสีแดงมาเขียนที่ฝ่ามือลูกว่าจะอยู่ได้ถึงปีกุล ซึ่งก็คือพ.ศ. สองห้าห้าศูนย์ ที่กำลังจะมาถึงนี่ก็เป็นความกังวลใจของลูกค่ะ คำถามพ่อลูกตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญที่ที่ไปให้หรือไม่ เหตุใดแม่ของลูกจึงลำบากมาตลอดกระทั่งชราก็ยังต้องอยู่เพียงลำพัง ไม่ได้รับการเอาใจใส่จากลูกๆเท่าที่ควร แม่ตายแล้วไปไหนคะได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่คะ กรรมใดที่ทำให้ตัวลูกพี่สาวและน้องชายสองคนต้องกินดิน และกินอุจจาระแห้งคะ ปัจจุบันน้องชายทั้งสองได้เสียชีวิตไปแล้ว น้องชายคนที่สิบเอ็ดก็ถูกฆ่าชิงทรัพย์ตอนอายุประมาณสิบแปดปี เกิดจากการหักหลังส่วนน้องชายคนที่สองเป็นฝีในท้อง ปวดท้องมากอยู่สองสามวันก็เสียชีวิตได้ ด้วยอายุสิบสองปี เขาทั้งสองตายแล้วไปไหนคะ เหตุใดลูกจึงไม่รู้หนังสือ เป็นคนซื่อเชื่อคนง่ายทำให้ต้องมีสามีโดยไม่ได้ตั้งใจ และถูกเขาหลอกไปขายบริการ ที่รอดมาได้เพราะเหตุใดคะ กรรมใดทำให้ลูกชายคนโตของลูกป่วยเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ และเสียชีวิตเพราะถูกฉีดยาคะ กรรมใดทำให้ลูกชายคนที่สี่ของลูกเกิดมาพิการ ปลายเท้างองุ้มเข้าหาฝ่าเท้าขาลีบ เวลาเดินต้องใช้หลังเท้าเดิน ลูกมีกรรมอะไรกับลูกชายคนนี้จึงมาเป็นแม่ลูกกันคะ พลังแสงทิพย์คืออะไรมีจริงหรือไม่ ต้นแรงมาจากพระศรีอริยเมตไตรหรือมาจากผู้นำลัทธินี้ หรือมาจากไหนคะ ทำไมต้องอาศัยเหรียญนั้นเป็นสื่อในการรับพลังแสงทิพย์ พลังนี้รักษาคนป่วยหรือพิการให้หายได้จริงหรือไม่ และทุกครั้งที่ลูกป่วยหรือปวดหัวจะขอพลังนี้มาช่วย และลูกก็หายป่วยนะเป็นเพราะอะไรคะ เหตุใดเวลาที่กลุ่มลัทธินี้ไปรักษาคนป่วยตามที่ต่างๆจึงมีผีเข้าสิงญาติคนป่วย เสมอ และบอกว่าอยากให้นับถือกันมากๆเพราะสามารถช่วยวิญญาณให้พ้นโทษได้ ผีที่มาเข้าจริงหรือไม่ และที่พูดมานั้นเป็นความจริงหรือไม่ แต่เป็นจริงเกิด จากอะไรคะ ในอดีตลูกมีความเกี่ยวพันกับลัทธินั้นอย่างไร ชาตินี้ลูกจึงได้เป็นนับถือและเกี่ยวพันกับลัทธินั้นอีกคะ คนที่ปักใจนับถือลัทธินี้ตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนคะ ผู้ที่นำลัทธินั้นมาเผยแพร่ในไทยตายแล้วไปไหนคะ ที่ลูกฝันเห็นท่านท้าวเวสสุวรรณบอกว่า ลูกจะมีอายุขัยแค่ห้าสิบปีนั้น เป็นเพราะอะไรคะ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น และที่ลูกอยู่ต่อมาได้ถึงปัจจุบันอายุห้าสิบสามปี เพราะบุญที่ลูกทำมาช่วยไว้ใช่หรือไม่คะ และความฝันครั้งที่สองเป็นเพราะเหตุใดคะ คราวนี้มีคนฝากถามมาค่ะ หากสามีไปเล่นการพนันสนุกเกอร์หรือบอลโลก เมื่อได้เงินมาแล้วเขาก็นำเงินนั้นมาให้ภรรยาใช้จ่ายในครอบครัว ส่วนภรรยานั้นก็ไม่ได้สนับสนุนให้สามีเล่นแต่อย่างใด แต่ห้ามแล้วสามีก็ไม่ฟัง ภรรยาจะติดบาปกับสามีไหมคะ หรือหากเอาเงินนั้นมาทำบุญจะได้รับอานิสงส์อย่างไร ภรรยาควรทำอย่างไรเพราะเขาไม่อยากจะมีบาปติดตัวค่ะ ก็สักกองสิ ชาติที่แล้ว ชีวิตการครองเรือนลูกเป็นอย่างไรคะ ชาตินี้ลูกมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเข้านิพพาน ว่าเบื่อเบื่อเบื่อหน่ายแต่การเวียนว่ายแต่เกิดแบบสุดๆเหตุใดลูกยังมีความคิดเช่นนั้น ลูกคิดอย่างนี้สมควรหรือไม่คะ ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร และมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรคะ จากนี้ทำไมลูกถึงมาสร้างบารมีช้าคะ หลับตาฝันเป็นตุมิตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้ะ พ่อตายแล้วก็ไปอยู่มหานรกขุมห้า เพราะกรรมดื่มสุราเป็นอาจิน กำลังเดินนายนิรยบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ มีความทุกข์ทรมานมาก จะต้องลงไปอีกหลายขุมเพราะผิดศีลอีกหลายข้อ ไม่อาจรับบุญที่อุทิศไปให้ แต่ให้ทำบุญไปให้เรื่อยๆ บุญนี้ก็จะไปคอยอยู่ที่ยมโลกจ้า แม่ลูกมีชีวิตลำบากมาตลอดแม้กระทั่งชรายังอยู่ตามลำพังไม่มีลูกหลานมาดูแลเท่าที่ควรเพราะ แม่ทำทานมาน้อยกรรมตรณีในอดีตมาส่งผล อีกทั้งขาดบุญดูแลบิดามารดาและขาดบุญสงเคราะห์ญาติเป็นต้นมาส่งผลจ้า จึงทำให้อยู่ตามลำพังไม่มีลูกหลานมาดูแล ตายแล้วก็ไปเป็นบริวารพรหมเทวาสายยักษ์ เพราะความมักโกรธ อยู่ได้ด้วยอาหารทิพย์ของหัวหน้ายักษ์ เพราะทำทานมันน้อย ได้รับบุญที่ทิพย์ไปให้แล้วก็ทำให้สภาพดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นบริวารเขาอยู่ ดังนั้นให้ลูกทำบุญอุทิศ ไปให้ท่านอีกบ่อยๆจ้า โอ้ไปเป็นบริวารยักษ์เจอแต่เขี้ยวๆนั่นเลยแหละ ตัวลูกพี่สาวและน้องชายสองคนต้องมากินดิน และกิน จระแห้งเพราะ เพราะกรรมตนีไม่ชอบบริจาคทาน หากมีคนที่ยากจนหรือคนที่มาขอความช่วยเหลือก็มักจะปฏิเสธไปแถมไล่เขาซะอีก และมักจะบอกเขาว่า ให้ไปเก็บดินและกินอุจจาระแทน วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้า น้องชายคนที่สิบเอ็ดถูกฆ่าชิงทรัพย์ตายตอนอายุสิบแปด ก็ไปเป็นสัมภเวสีร่อนเล่ลำบากอดอยากอยู่ ให้ลูกทำบุญที่ไปให้บ่อยๆจ้า น้องชายคนที่สิบสองเป็นฝีในท้อง ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ในครอบครัวที่มีฐานะยากจนเหมือนเดิมจ้า ตัวลูกไม่รู้หนังสือเป็นคนซื่อเชื่อคนง่าย ทำให้ต้องมีสามีโดยไม่ได้ตั้งใจและถูกหลอกขายบริการเพราะ กรรมในอดีตสมัยเป็นผู้ชายที่มีฐานะ แต่ก็มีความตระหนี่และก็มักไล่คนที่มาขอความช่วยเหลือ ให้ไปกินดินและอุจจาระดังกล่าวนั่นแหละจ้า ยังชอบว่าคนอื่นโง่อีก แถมไม่สนับสนุนเรื่องการศึกษา จึงทำให้ไม่รู้หนังสือแล้วก็เป็นคนเชื่อคนง่าย กับกรรมที่เคยขายทาสผู้หญิงในเรือนของตนไปให้แก่ซ่องโสเภณี อีกทั้งชอบเจ้าชู้จึงทำให้ต้องมาเป็นผู้หญิง มีสามีโดยไม่ได้ตั้งใจและถูกหลอกไปขายบริการจ้า รอดมาได้เพราะกรรมดังกล่าวเบาบางแล้ว ไม่ได้มีบุญใดพิเศษ ชาติก่อนนี้หน้านี้เป็นโสเภณีกรรมหนักกว่านี้เยอะจ้ะ นี่เป็นช่วงสั้นนั่นเป็นช่วงยาว ชีวิตในสังสารวัฏเนอะ ลูกชายคนโตป่วยเป็นโรคหัวใจตีบเสียชีวิตด้วยการถูกฉีดยาเพราะ กรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ กรรมใช้แรงงานสัตว์หนักแล้วไม่ดูแลให้ดี กับกรรมที่เคยวางยาเบื่อสัตว์จนตาย รวมส่งผลให้มีเหตุให้ถูกฉีดยาเกินขนาดจนตาย อีกทั้งหมดอายุขัยแล้ว แม้ไม่ตายด้วยการถูกฉีดยาก็ต้องตายด้วยวิธีการอื่น เพราะกรรมปาณาติบาตมารุมอยู่แล้วจ้า ตายแล้วถูกพาตัวไปยมโลกด้วยกรรมดื่มสุรา โอ้ยตายก็ อย่างนี้ กำลังถูกกรอกน้ำทองแดงทุกข์ทรมานมาก ยังจะต้องลงไปอีกหลายขุม ได้รับบุญที่ที่ไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา แต่ยังไม่หมดกรรมจ้า ลูกชายคนที่สี่เกิดมาพิการ ปลายเท้างองุ้มก็หาฝ่าเท้าขาลีบ เวลาเดินต้องใช้หลังเท้าเดินเพราะ แน่ดีมีกรรมหลายอย่างเช่นมัดขาสัตว์ส่งค้าขาย กรรมที่ทุบตีสุนัขแมวที่มันพิการ และกรรมที่เคยไปล้อเลียนคนพิการ ที่มีขาและฝ่าเท้าเหมือนดังที่ปัจจุบันที่ตนเป็น กรรมทั้งหมด มารวมส่งผลจ้ะ มาเป็นแม่ลูกกันเพราะเคยเป็นแม่ลูกกันมาในอดีต แล้วก็เป็นคนที่ใช้ลูกคนนี้มัดขาสัตว์ส่งค้าขายดังกล่าว ทั้งนี้วิบากกรรมนี้จึงทำให้ต้องมาดูแลเขาในชาตินี้จ้า มัดขาปูมัดขาไก่ขาเป็ดขาอะไรสารพัด พลังแสงทิพย์ตามที่เจ้าลัทธิบอกนั้น ก็ไม่ได้มาจากพระศรีอริยเมตไตร อ้างท่านน่ะ ท่านไม่ได้รู้เรื่อง ท่านอยู่ในเขตนิยตโพธิสัตว์ บนสวรรค์ชั้นดุสิต และก็ไม่ได้มาจากเจ้าลัทธิ แต่เจ้าลัทธินี้เคยเป็นวิทยาธรมาหลายชาติแล้ว เลยติดนิสัยชอบวิชาของวิทยาธร ได้นำมารวมกับความเชื่อในพระพุทธศาสนาแบบมหายานที่ตนเองเรียนรู้มา ก็ได้นำมาดัดแปลงทำให้เกิดความเชื่อ หรือพิธีกรรมฉายพลังแสงทิพย์ดังกล่าวจ้า ที่ตั้งใช้เหรียญเป็นสื่อนั้นก็เป็นเรื่องหลักวิชาของวิทยาธรที่จะทำให้ผู้ใช้เกิดความมั่นใจ และทำให้เกิดความเมตตาจิตอย่างอ่อนๆมารักษาไข้ ซึ่งหายก็มีไม่หายก็มีคือเหรียญนั้นเป็นสื่อทำให้คน ผู้ที่จะรักษาได้เกิดความมั่นใจ รวมกับกระแสความเมตตาจิตที่อยากให้เขาหาย ผู้นั้นจะรักษาก็หายไม่รักษาก็หาย ถ้ามารักษาอย่างนี้หาย ที่ลูกป่วยแล้ว ลูกขอพลังนี้มาช่วยแล้วหายนั่นก็เป็นเรื่องของจิตของลูกที่มีความมั่นใจ จึงหายได้ แต่ไม่มีใครมาส่งพลัง ซึ่งหายก็มีไม่หายก็มีจ้ะ เหมือนให้หวยเงี้ยถูกก็มีไม่ถูกก็มี เวลากลุ่มลัทธินี้ไปหาคนป่วยตามที่ต่างๆเนี่ย มักจะมีผีเข้าสิงญาติคนป่วย แล้วบอกอยากว่าอยากให้นับถือกันมากๆแสดงว่าผีที่เข้าสิงนี่ต้องสมรู้ แน่ๆเลยเนี่ย บอกว่าอยากให้นับถือกันมากๆเพราะสามารถช่วยวิญญาณให้พ้นโทษได้นั้น เพราะว่าเอาผิดไม่ได้เนื่องจากไม่มีตัวตน ก็เป็นเรื่องนัดแนะและหารือกันมาก่อน หรือพูดคำเดียวสั้นๆก็คือ เตรียมกันเอาไว้ เพื่อเกิดความเชื่อมั่นเท่านั้นแหละจ้ะ อย่าไปสนใจเป็นเอาจริงเอาจังอะไรเลยไม่เกิดประโยชน์จ้ะ แต่เป็นความปลื้มเล็กๆปนที่ปนความหลง ชาตินี้ที่ลูกต้องมาเกี่ยวพันกับลัทธินี้ก็เพราะ ในอดีตตัวลูกก็ชอบนับถือลัทธิต่างๆหลากหลายมามากมาย ผังนี้ยังติดตัวมาให้อยู่ในวงจรพวกเป็นตูเป็นตาเหล่านี้จ้ะ คนที่ไปใจนับถือลัทธินี้ตายแล้ว ก็แล้วแต่กรรมของแต่ละคนที่ได้กระทำเอาไว้ แต่ถ้าไปดีอย่างมากก็ไปที่ป่าหิมพานต์ เป็นชาวป่า หิมพานต์ ป่าไม้สีทอง หรือไปเป็นวิทยาธรชั้นจตุมหาราชกา เพราะยังไม่ได้สร้างบารมีอย่างถูกหลักวิชา ยังเป็นกุศลที่เจือความหลงอยู่จ้า ผู้ที่นำลัทธินี้มาเผยแพร่ในประเทศไทยตายแล้ว ก็ไปอยู่กับเจ้าลัทธิที่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา สายวิทยาธรชั้นสูง ขณะนี้กำลังสวดภาวนาถึงพระศรีอานเพื่อขอพลัง แต่ก็ไม่เคยเจอกัน แต่ยังไม่เคยเจอพระศรีอาอริยเมตไตร นี่เพราะว่าอยู่แค่ชั้นจตุมหาราชิกา แต่ก็มีความหวังว่าสักวันจะต้องเจอ แล้วก็ พอสวดเสร็จแล้วก็อธิษฐานจิต ให้สาวกที่อยู่ในเมืองมนุษย์ ทำการรักษาผู้ป่วยให้สำเร็จ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นส่งแสงทิพย์อะไรมาให้จ้ะ แค่อธิษฐานจิตแต่ไม่มีแสงเสริงอะไรมาให้ นอกจากลูกศิษย์มีความมั่นใจว่าเป็นงั้นเป็นงี้ ที่ลูกฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณนั้นบอกว่าลูกจะมีอายุขัยแค่ห้าสิบปี แต่ปัจจุบันเราอายุห้าสิบสามปีแล้วนั้น ก็เป็นเพราะจิตนิวรณ์จ้ะ อย่าไปเอาเป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็ดีที่ฝันอย่างนั้น จะได้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ได้มีโอกาสสั่งสมบุญบารมีทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆ ซึ่งก็ทำให้บุญนี้มาช่วยยืดอายุขัยของตนเองให้ยาวขึ้นจ้ะ ก็ดีเหมือนกันฝันอย่างนี้ หากสามีใครนำเงินไปเล่นการพนันสนุกเกอร์หรือบอลโลก เมื่อได้เงินมาแล้วก็นำมาให้ภรรยาใช้จ่ายในครอบครัว ส่วนภรรยานั้นก็ไม่ได้สนับสนุนให้สามีเล่นการพนันแต่อย่างใด แต่สามีไม่ฟัง ภรรยานั้นก็จะมีส่วนบาปโดยอ้อม คือ จะมีผังที่จะมีสามีนักการพนันอย่างนี้อีก ในภพชาติต่อไปจ้ะ หากนำเงินที่ได้จากการพนันมาทำบุญ จะได้อานิสงส์ไม่เต็มที่ เพราะว่าวัตถุทานนั้นไม่บริสุทธิ์ เมื่อบุญส่งผลสมบัติบางส่วน ก็จะต้องมีวิบัติ ไปด้วยการพนันอีกจ้ะ บางส่วนบางส่วน สิ่งที่ภริยา ที่มีสามีอย่างนี้จะต้องทำคือ ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้สามี โดยชี้โทษของการพนันการพนัน และแนะนำสามีทำหากินอย่างถูกศีลถูกธรรม แม้ทรัพย์ที่ได้มาจะไม่มาก แต่ว่าเมื่อมาทำบุญก็จะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่าวัตถุทานนั้นบริสุทธิ์ เมื่อบุญส่งผลก็จะได้สมบัติที่ไม่มีวิบัติเจือเลยจ้ะ ชาติที่ผ่านมาการครองเรือนของลูกลำบากกว่าชาตินี้เยอะ ต้องถูกไปเป็นโสเภณีเพราะกรรมยังหนักอยู่ แต่ชาตินี้กรรมเบาบางลงแล้วจึงเจอเพียงแค่นี้จ้า ชาตินี้เบื่อหน่ายชีวิตการครองเรือนและการเวียนว่ายตายเกิดแบบสุดๆมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะไปนิพพานนั้นก็เป็นการสมควรอย่างยิ่งจ้า แต่ว่าเมื่อเบื่อการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆละบุญนี้เท่านั้น จึงจะทำให้ไปนิพพานได้จ้า เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง แต่พลัดกันมาหลายพุทธันดรแล้ว เพราะลูกประมาทในการสร้างบุญจ้า ชาตินี้ก็ตั้งตั้งใจสร้างบารมีให้ดีจ้า ต้องมันนั่งธรรมะให้มากๆจะได้มีที่พึ่งภายใน ชาตินี้บุญเก่าที่เคยสร้างร่วมกันมาส่งผล แต่บุญเก่าดังกล่าวมีน้อย จึงทำให้มาถึงหมู่คณะช้าจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี บงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.